สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สอง เมษายน หกห้า ทองลง อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ สอง เมษายนนะครับ สำหรับวันนี้ราคาทองปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นสี่ร้อย บาท ขายออกที่ สามหมื่นห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบแปดจุดห้าหก จุด ค่าเงินบาท สามสิบสามบาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ครับท่านผู้ชม ทิศทางทองคำจะเป็นเช่นไร เราติดตามข่าวสารกับทาง TEWAN Channel อีกครั้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่ง บวกค่าบล็อก หรือว่าค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย จะมีน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่ง กรัมถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ที่ทำไว้ให้ตรวจสอบราคา แต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากน้อยนิดหน่อยนะครับ ตามราคาที่แสดงสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ